มาดูแลสุขภาพกันค่ะ เนี่ยวันนี้เราดื่มไฟเบอร์ไฟเบอร์ช่วยลดปัญหาต่อสุขภาพร่างกายของเราเนาะ ก็จะไปช่วยป้องกันปัญหาเกิดมะเร็งในลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็ลำไส้อักเสบลำไส้แปรปรวน แล้วก็เป็นริดสีดวงทวารด้วย แล้วก็ปวดท้องเรื้อรัง แล้วก็สำหรับคนที่มีกลิ่นปากกลิ่นตัว แล้วก็เป็นสิวนี่ก็ช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าตัวนี้จะไป clean ลำไส้และจะไปดีท็อกข้างในเราเนาะ เขาจะเป็นเจล เราชงให้เขาเป็นไอ้นี่ ดื่มง่ายหอมด้วย ดื่มง่ายดีแล้วก็ ดื่มเข้าไปมันก็จะไปช่วยเกาะที่ลำไส้เรา แล้วก็ไปเอาสารพิษออกมาที่มันติดอยู่ในลำไส้เราเนาะมันก็จะไป clean ไปเอาออกมาสารพิษที่ติดค้างตกค้างทำให้ลำไส้เราสะอาด และทีนี้พอลำไส้เราสะอาด ทุกอย่างมันก็มีสุขภาพดีเนาะเวลากินอะไรเข้าไป มันก็ได้รับการย่อยอาหารเต็มที่ส่งไปสู่ต่อร่างกายของเรา คือคนเราอ่ะ จะไม่ค่อยดูแลรักษาลำไส้ข้างในกัน เพราะว่าอันนี้เราจะดูแลจากข้างในสู่ภายนอกเนาะลำไส้สะอาดดีทุกอย่างก็ดี ไม่มีกลิ่นปากไม่มีกลิ่นตัว เพราะว่าบางคนสังเกตดู เอ้ยทำไมมีกลิ่นปากเหม็นอะไร เพราะว่าข้างในมันไม่สะอาด มันก็ส่งกลิ่นออกมาเวลาเราพูดนะเนาะแล้วก็ทำให้หุ่นเราอ่ะดีด้วย ไล่ลมจากท้องพุงก็ยุบด้วย อันนี้ใช้ดีแล้วก็อยากบอกเพื่อนๆต่อนะคะเนี่ย สุดยอดมากเลยค่ะเนี่ย